เวทีกิจกรรม OEC Hackathon เรียนดีมีความสุขชุมชนยั่งยืน ที่จัดโดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาและภาคีเครือข่าย กระตุ้นแนวคิดเชิงนวัตกรรมยุคดิจิทัล พัฒนาทักษะที่จำเป็น ทั้งในระดับพื้นฐานและขั้นสูง พัฒนาไอเดียเพื่อชุมชนยั่งยืน ในครั้งนี้นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวในงาน OEC Hackathon เรียนดีมีความสุขชุมชนยั่งยืนว่า เวทีนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เปิดโอกาสให้นวัตกรหน้าใหม่ ได้ต่อยอดไอเดียจากสิ่งที่คิดขึ้นมา พัฒนาเป็นนวัตกรรม นำเทคโนโลยีมาช่วยแก้ปัญหาให้กับชุมชนได้
ที่เราวัดได้ถึงความสำเร็จก็คือเราดูจากอาการเด็กๆเนาะเราดู mindset เขาดูความคิดเขานะครับซึ่งในระดับการประกวดเนี่ยเราคิดว่าแน่นอนแหละมันจะต้องมีผลงานที่เป็นเลิศนะครับแต่ผู้ชนะมีคนเดียวแต่เราดูถ้าเราดูบรรยากาศในภาพรวมนะครับเราคิดว่า กิจกรรมนี้จะเป็นสารกระตุ้นนะครับชั้นยอดสำหรับการที่จะให้เด็กๆเนี่ยไปศึกษาค้นคว้าต่อในอนาคตครับ
ในการเรียนรู้ในโลกยุคใหม่นี้เราจำเป็นต้องสร้างพื้นที่การเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ๆขึ้นมา ซึ่งงาน OEC Hackathon นี่จะเป็นตัวอย่างของการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ ซึ่งเราก็จะถอดบทเรียนจากพวกนี้ขยายผลไป ต่อไปเราอาจจะต้องขยายผลในเชิงของให้แต่ละจังหวัดหรือแต่ละพื้นที่นี่นะครับ ลองรวมตัวที่จะจัดเวทีแบบนี้ให้กับเด็ก
สำหรับกิจกรรม OEC Hackathon ครั้งนี้ มีทีมที่เข้ารอบ 10 ทีม จากที่ส่งผลงานทั้งหมด 203 ทีม เข้าร่วมเวิร์กช็อประดมความคิดพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ นำเสนอผลงานไอเดีย pitching ต่อคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ พร้อมรับคำแนะนำจาก mentor ช่วยพัฒนาต่อยอดไอเดียให้กลายเป็นจริง เพื่อชุมชนยั่งยืน โดยทีม It's WeSanity plus1 จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหาร คว้ารางวัลชนะเลิศโล่และเงินรางวัลพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ทีม Smart Mango Teen Unit โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณฝ่ายมัธยม รองชนะเลิศอันดับ1 และ PTK Innotech โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร รองชนะเลิศอันดับ2
ได้ความรู้เพิ่มพูนเยอะมาก ตั้งแต่วันแรกที่เข้าจนถึงวันนี้ก็คือพัฒนาไม่หยุดยั้งครับผมพี่ๆทุกอย่างผู้ให้คำปรึกษาก็ให้ความรู้ดีมากครับผมสามารถนำไปปรับใช้งานของผมงานของพวกเราเนี่ยได้หมดทุกคนเลย แล้วก็ความสนุกเนี่ยก็เยอะมากๆเหมือนกันครับ ก็ขอขอบคุณที่จัดงานนี้ขึ้นมาจริงๆครับผมมันเป็นประโยชน์สำหรับพวกเรามากจริง ๆ ครับ OEC Hackathon เย้